มาตา มาตา กินไม่หยุดเลยมาตา เจอของตัวเองอะ เจอของตัวเองแล้วเหรอ มารวย นี่ มือแมวแล้ว พอแล้ว เหมือนคิ้ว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  สวัสดีนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นห้องน้ำแมวนะคะ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นทรายแมวแบบนี้นะคะ ก็ใครที่อยากได้นะคะ ก็สั่งใน แอปส้มก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ใน TT นะคะ อันนี้จะเป็นอาหารเม็ดของน้องแมว แล้วก็นมนะคะ เป็นนมชงนะคะ เลี้ยงเหมือนลูกเลย นี่นะคะ นี่เป็น ชื่อ มาตา เอ้ยไม่ใช่ มารวย เป็นตัวผู้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวสีเทานั้นจะชื่อ มาตานะคะ นี่ เมียวเมียว เมียวเมียวเป็นพันธุ์เปอร์เซียนนะคะ พ่อได้ รับมาเลี้ยงนะคะ ค่าสินสอดก็ อยู่ที่หลักสี่นะคะ ไปแล้ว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 ไปไหนอะไปไหนอะค่ะอุ้ย นอนนี่กิน นมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมานอนตรงนี้นะคะ วงกลางเลย เฮ้ย มาตา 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 อิ่มแล้วดี อิ่มแล้วดี อิ่มแล้วนอนได้ เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว น้องน่าจะได้ประมาณ2ไม่2ก็3 เดือนนะคะ ตุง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  หายใจแรงจังเลยหายใจแรงจังเลยหายใจแรงจังเลย จ้าเอ๋ อาจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ว้าย ว้าย